ขออนุญาต แก้สายหูฟังก่อนได้ไหม มันจะเป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้อีสายหูฟังเนี่ย มันจะพัวพันกันเป็นงูตอนฤดูผสมพันธุ์กันทำไมก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ทุกครั้งที่ฉันกลับมาหาเธอพวกเธอนี่แบบนัวเนียกันสุดๆแก้อยู่นั่นแหละ แก้ยิ่งกว่าปัญหาชีวิตในปัจจุบันของหนูเนี่ย หนูแก้แล้วแก้อีกมัน เฮ้ยหูฟังเนี่ย ทุกครั้งที่ฉันวางไว้ ฉันตั้งใจวางไว้อย่างนี้ ฉันตั้งใจวางไว้ตรงๆนะกลับไปดิ ฉันวางไว้ตรงๆก่อนที่จะเลิกใช้ฉันวางไว้กลับไปที่ ฉันถามว่าเธอเป็นอะไร คือหูฟังเนี่ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วฉันเพิ่งถือเมื่อกี้มันเอาอีกแล้ว อยากจะกรีดใส่มาทางซ้ำจังเว้ย
โยมอย่าอาตมาขอพิจารณา
เด็กสมัยนี้อายุไม่รู้จักหรอกหูฟังมีสายอ่ะถูกป้าพวกเธอใช้แอร์พง AirPods กันแล้วพวกเธอไม่รู้หรอกถึงความลำบากของพวกเราอ่ะยุคสองศูนย์เก้าศูนย์อ่ะมันลำบากมากเลยอย่างหูฟังอ่ะจริงๆพวกเธอไม่เข้าใจเว้ยเฮ้ยพระถังผิดอะไรพระถังไม่ผิดแต่อยากจะกรี๊ดใส่เหมือนกันพลังเหลือล้นยังไม่ทำอะไรเลยบอกว่าพลังเหลือล้นวันนี้แค่รู้สึกโกรธเขาเฉยๆนิดหน่อย โกรธใครโกรธพระถังซัมจั๋ง
โยมขอพิจารณา